สวัสดีครับผมหมอยงนะครับหมอยงเป็นหมอสูครับมีคำถามถามหมอมาครับว่าเป็นเนื้องอกตรงมดลูกค่ะหมอหมายถึงว่าเป็นเนื้องอกตรงมดลูกตรงนี้นะครับอันนี้เป็นโมเดลของมดลูกแล้วก็รังไข่สองข้างนะครับ มดลูกมีอันเดียวอยู่ตรงกลางนะครับรังไข่มีสองข้างนะครับ อันนี้เป็นโมเดลของมดลูกนะครับ แล้วก็รังไข่สองข้างนะครับ มดลูกของคุณผู้หญิงเนี่ยจะมีอยู่อันเดียวอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้เป็นช่องคลอดนะครับของคุณผู้หญิงนะครับ ส่วนรังไข่เนี่ยจะมีสองข้างนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของปีกมดลูกนะครับสองข้างของคุณผู้หญิงนะครับ เนื้องอกของคุณผู้หญิงเนี่ยมีได้หลายตำแหน่งนะครับ ของมดลูกที่พบแล้วมีปัญหากับ ประจำเดือนที่จะมันมาจะมามากหรือมาผิดปกตินะครับก็คือ เนื้องอกของมดลูกที่ฝังอยู่ในเนื้อมดลูกนะครับลักษณะในรูปนี้ มันจะดันโพรงมดลูกซึ่งอยู่ภายในนี้นะครับเวลาดันออกมาเนี่ยมันจะมีเลือดประจำเดือนเนี่ยไหลออกมามากกว่าปกติก็คือเนื้องอกมดลูกที่อยู่ในเนื้อมดลูกแบบนี้ครับ ส่วนเนื้องอกที่ปูดออกมาภายนอกนะครับนอกมดลูกจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับเรื่องของประจำเดือนที่จะมามากมาน้อย ส่วนอีกโรคหนึ่งซึ่งไม่ใช่เนื้องอกมดลูกโดยตรงนะครับแต่มีลักษณะอาการที่ใกล้เคียงกันได้ก็คือเขาเรียกว่าเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับเยื่อบุโพรงมดลูกคือสีแดงๆนี้นะครับ เวลามันฝังตัวเข้าไปในในเนื้อมดลูกเนี่ย เลือดที่ค้างอยู่นานๆจะเป็นสีดำๆเป็นจุดๆดำๆแบบนี้นะครับบางทีเยื่อบุโพรงมดลูกเนี่ยมันเจริญผิดที่ครับก็คือมันไหลย้อนผ่านปีกมดลูกไปนะครับ ออกมาแล้วก็มาฝังตัวอยู่ที่บริเวณรังไข่ ถ้าฝังตัวอยู่ที่รังไข่ นานๆเลือดที่ฝังอยู่ในนี้มันออกมาไม่ได้มันก็จะฟอร์มตัวก่อตัวกลายเป็นซิสอยู่ข้างในเรียกว่าช็อกโกแลตซิสนะครับถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆมันก็จะมีผังผืด อยู่ในบริเวณอุ้งเชิงกรานภายในได้ ซึ่งเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่เนี่ยแหละมันเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้คุณผู้หญิงเนี่ยปวดประจำเดือนมากปวดมากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ปวดทุกเดือนเลยครับ สรุปก็คือคุณผู้หญิงที่สงสัยว่าตัวเองจะเป็นเนื้องอกมดลูกนะครับจะต้องไปพบคุณหมอสูนะครับเพื่อให้คุณหมอตรวจภายในโดยเฉพาะไปตรวจอัลตราซาวด์นะครับเพื่อส่องดูเลยครับเวลาตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยต้องตรวจผ่านช่องคลอดไปนะครับจะทำให้เห็นเนื้อมดลูกเนี่ยชัดเจนนะครับส่องเข้าไปเพื่อได้รู้ว่าเนื้อมดลูกเนี่ยปกติไหมมีเนื้องอกตรงจุดไหนนะครับที่รังไข่สองข้างเนี่ยมีซีสต์หรือมีเนื้องอกอะไรร่วมด้วยหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญคือดูบริเวณภายในเยื่อบุโพรงมดลูกครับว่ามันมีการหนาตัวผิดปกติไหมมีเนื้องอกมาดันโพรงมดลูกทำให้เลือดมันออกผิดปกติหรือเปล่านะครับ แล้วก็คุณผู้หญิงไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเนื้องอกของมดลูกส่วนใหญ่แล้วนะครับ ไม่ใช่มะเร็งนะครับ สามารถรักษาให้หายได้นะครับ ถ้าขนาดเล็กๆ คุณหมอก็จะให้กินยาหรือว่าฉีดยารักษา ถ้าขนาดใหญ่จริงๆ หรือมีความจำเป็นที่จะต้องผ่าตัดนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะพบในคุณผู้หญิงที่เลือดประจำเดือนออกเยอะมากๆนะครับ หรือว่าปวดท้องน้อยมากๆ หรือว่าตัวเนื้องอกเนี่ยมันไปดันกระเพาะปัสสาวะทำให้ปัสสาวะบ่อยผิดปกติ อันนี้ถึงจะต้องไปผ่านะครับ โดยส่วนใหญ่จะไม่ผ่านะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ